เลย
เผ็ดแฮงนะทุกคนเนาะ คลิปนี้ลงທຶນกินเผ็ดให้ทุกคนเบิ่ง
มันก็บ่เก่งแหล้วเนาะ มันก็บ่เก่งแหล้วเนาะ
เก่งกะยาบอย ก็สบายดีเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับต้อมในช่อง SalanhChannel คือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย คิดคอนเทนต์หยังบ่ออก โตยก็ไปสวนแน่ แล้วก็ต้อมก็ไปเวียกหมดมื้อนำแม่มาเนาะ ก็เลยไปเห็นคลิปเขากินหมี่เกาหลีเนาะ หมี่เกาหลี หมี่เผ็ดเกาหลีนี่นะ ความจริงนี่ต้อมว่าสิไปซื้อพวกหมี่ พวก Ghost Pepper เนาะ เป็นหมี่ที่ว่าเผ็ดที่สุด แต่ว่าไปสามฮ้าน สามฮ้านบ่มี มีนี่บิ๊กซี โชคทวี ขนาดโชคทวีนี่เป็นฮ้านที่ว่าใหญ่ในขงเขตละแวกดงโดกนี่นะ ละแวกดงโดกนี่ เป็นฮ้านที่ว่าใหญ่ ก็บ่มีอีก ก็เลยจำเป็นได้เอาตัวนี้ ตัวเผ็ดที่สุด ตัวนี้ก็ความเผ็ดก็อยู่ประมาณคูณ 3 ก็คือสิเผ็ดอยู่ แต่ก็บ่เผ็ดปานใดเนาะ บ่ส่ำ Ghost Pepper เพราะว่าตัวนั้นมันเผ็ดแฮง ขี้มูกขี้ตาอิหยังไหลหมดแหละ แล้วก็นี่แหละ โตยก็กำลังสิมา ก็เลยว่าสิเฮ็ดเป็นหมี่ใส่ไข่ ใส่ซี้น ใส่หยังหลายๆ นี่ เฮ็ดกินนำกัน ลมกัน มาลมกันคือเก่าเนาะ <laughs> โอเค มีแต่ว่าต้อมสิไปเฮ็ด แล้วก็ถ้าโตยมาแล้วก็จึงสิกินพร้อมกันบาดเดียวเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวจักหน่อยไปเฮ็ดบาดหนึ่งก่อน ไปทำอาหารบาดหนึ่ง จักหน่อยกลับมาพร้อมกับโตยเนาะ โอเค นี่เนาะ ส่ำซาถ้าโตยมานี่ ต้อมก็พอดีเฮ็ดแล้วนี่ ไข่ 10 หน่วยเบาๆ กินสองคน แล้วก็หมี่เผ็ดเนาะ คิดว่าสิหมดบ่นี่ กินผู้เดียวนี่ <laughs> ฮะ นี่ทำไม นี่
สบายดีเนาะ สบายดีทุกๆ คน ที่ดมอีหยังนี่
คิดอยากกินหมี่แห้งมื้อนี้นะ
คือว่าสิกินแข่งกัน
บ่ ทำอิดว่าสิชวนอันน่ะ อ้ายสตีมาเนาะ แล้วพอดีเพิ่นว่าเพิ่นคาเวียกว่าซั่นเด้ เออ คาแล้วก็อย่า บ่แกล้งแล้วก็แล้ว แต่ว่านั่นแหละก็คิดยากคือเก่าหั้นนะ
ก็ดังเนาะ
คิดยากแล้วก็สิแหละ
คือบ่เอา
ซื้อมากินเลย
บ่เอาไม้แล้วมาต่อใส่วางในโต๊ะนี่ กินห่อเด้
เอาบ่ได้ สายไทซี นี่ ของกินคู่นี่ นม
เผ็ดเนี่ย
เผ็ดเลย
เผ็ด
คูณ 3 ตัวนี้นี่
ทำไมพ่อ คือจะเจ็บกระเพาะเลยนะ
เผ็ดกะเตี้ย
เผ็ดเด้อ ขนาดคูณ 3 ตัวนี้นี่ คันว่าเป็นโต Ghost Pepper อันคูณ 16 สิส่ำใด
มา
ยาระบายที่ดีเนาะตัวนี้นี่
ยาระบาย
แม่พ่อมาซีมมึง แม่ เอาไหม
เอาของปลอมมาที่เด้อ
เจ็บกระเพาะแล้วดิ
เนาะ
ตู้เย็น
หาบ่เห็น เฮ็ด
ห่อเลย
ฮะห่อเลย 8,000 ຄືວ່າອີພໍ່ອີບໍ່ກິນ
ອ້າວ ວ່າບໍ່ເຫັນ ໄປທານເດີ.
ແມ່ນຫຍັງ?
ຂອງປອມນະ.
ຢູ່ນີ້ໝົດລະຕິ?
ໄປຫາບັກຫຼາຍໆ.
ເດີ ໄດ້
ໄດ້ຫຍັງ?
ກິນໄດ້.
ຊີ້ນຊິນີ້.
ເຜັດໄດ້ແຕ່ມັນແຊບ ມັນມັນດີ.
ອ່ະ ກິນເລີຍຊິ.
ບໍ່ໄດ້ເອົາມາໄວ້ເທື່ອບໍ່ຈັກ.
ຍັງວ່າ
ໄມ່ເຜັດຄືຊັ້ນເນາະ.
ມາ
ເປັນຈັ່ງໃດຊິ
ເຮັດໄດ້.
ບັກກະຫຼາຍນະ ໄມ່ກິນ.
ທຸກຄົນເບິ່ງ.
ເພຍແມ່ ຫຼົງມາໄວ້. ອ່ະ ພໍ່ ນີ້ ພໍ່ມາແຈມນຳເນາະ.
ໂອ້ຍ ເຜັດ.
ຄູນສາມ ຄູນສາມຕົວນີ້.
ບໍ່ສູ້ມີ
ຄູນສອງ ຄູນສາມແມ່ນ.
ຄວາມເຜັດ.
ແມ່ນແນວເອົາໄວ້ ມັນຊິເນົ່າ ແຕງມັນລະຊິເນົ່າກ່ອນ.
ບໍ່ລອງໄດ້ແມ່ ເຫັນໄໝ?
ນ້ອງມືທາງພາຍເລີຍ.
ເຜັດ.
ກວາງຕຸ້ງ.
ຄັນເຮົາກິນຮອດດອກນີ້ມັນກໍເຜັດລະ.
ໄຂ່. ມື້ອື່ນບໍ່ໄດ້ໄປອີກທີ່ສວນນີ້?
ໄປ. ເອີ ຕໍ່ໄປບໍ່ໄດ້.
ວ່າຈະໄປໄຮ່ກໍບໍ່ໄດ້ໄປຈັກເທື່ອ ຍ້ອນຄານີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ຄິດວ່າຊິເຜັດປານນີ້. ເຫັນວ່າຄູນສາມ ຄິດວ່າເຜັດເບົາໆ ບໍ່ຄິດວ່າຊິເຜັດປານນີ້. ນີ້ ນີ້.
ໝົດຢູ່ບໍ່ນີ້?
ກິນກັບໝົດຫັ້ນລະ. ມີຫຍັງອະ?
ຫົວປາ ປາກັບປາບໍ່ໄດ້ ຕົ້ມໝົດບໍ່ສຸກເນີ ບໍ່ຮູ້ຈັກ.
ຮະ.
ພາບໄດ້ກິນ.
ເຜັດຢູ່ ແຕ່ມັນແຊບຢູ່.
ເອົານີ້
ໄມ່ໄຫວ ໄມ່ໄຫວ ເຜັດໂພດ.
ເອົາ ເອົາ. ເຜັດ ຕຳຈະເຊີເຜັດຈິງໆ. ກິນເສັ້ນດຽວນະ.
ເຮົາຈະຮອດດອກດຽວ ເອົາເຜັດອະ.
ມີສະໄໝບໍ່ອາຍເອົາມາແກງ ກົດເປເປີແຮງໜັກກວ່ານີ້.
ໃສ່ເວລາ.
ໂອ້ຍ ໄປເອົານ້ຳກ່ອນ ເຜັດ.
ມາເພື່ອໄດ້ຕົວ ລອງເນາະ.
ເອົາເຂົ້າໄປກະດຶງຄຸນກັນ.
ມັນເຜັດແລ້ວກໍບວກກັບມັນຮ້ອນໜັກ.
ເຂົ້າດີເນາະ. ເກັບທີ່ນີ້.
ບໍ່ໄດ້ເອົາເຄື່ອງໃຫ້ໄປນອນມາລືມ.
ກໍມີ.
คนนอนคอยไปนอนเถอะ ไปเจ็บทบอยู่มันก็ดี เขาไปปูนอนเลย
เออ
เผ็ดขี้มุกย้อย
จางรักเนาะ
ล่างบ่
<laughs> จ่าโอ้นั่น จ่าโอ้นั่น รักเหรอ
โอ้ยมาถ่าย
ถ่ายแล้ว
ป้ามาจนมึนหมดอะ
อืม
เผ็ดแต่มันก็แซ่บดีอยู่ ผู้เฒ่ากินบ่ได้ดอกผู้เฒ่านะ
แล้ว
แม่ก็บอกว่าเฮ้ยกินบ่ได้เลย กินบ่ได้แล้วอันนี้
พูดเลยเบา
ใช่
โอ้ย ไหว กินแล้วก็จะคู่เลยแหล้วมันคำอ่ะ เจ็บกระเพาะเลยแหล้ว
เขียนยาวเลยเดียว
ยัง
มีกระเพาะ
ไอเอ็กเด้
รู้สึกได้ไหม เอ้า
โอ้ ซ้ำแล้วไหม
ทำกัน สภาพ กินแล้วต้องกินนมใส่เนาะ
โอ้ยไปพูด เอาคำเดียวเลยมาตอบ
เฮ้ย
มันหมดใส่ปากเลย
ເອົາຄົນລະເຄິ່ງມາ ໃສ່ກັນ ຕ້ອງແຂ່ງກັນ ມັນກໍຍັງຊະນະ.
ເນາະ.
ອ່ະ ຄົນລະເຄິ່ງ.
ມັນບໍ່ໄດ້ແຂ່ງ.
ໃສ່ກັນ ມາໃສ່ກັນ ອ້າຍໄດ້ກິນໝົດ. ເຂົາອີງຂອງຮອດດອກ.
ເຜັດ ຮອດດອກເຜັດ.
ມາເລີຍ ເຫັນແລ້ວບໍ່?
ກິນກັນ ເພິ່ນກໍກິນນີ້ເດີ.
ຢ້ານເຈັບກະເພາະເລີຍເນາະ ເອົາ.
ຄົນລະເຄິ່ງເດີ. ບໍ່ໄຫວ.
ເຮັດຫຍັງ?
ໄປກິນໂຊກ່ອງຢູ່.
ຕາຍ ອັນນີ້ນະ.
ຕາຍ ນັ້ນເລີຍ.
ກິນເຂົ້າຮ້ອນອີກ.
ມັນຈະໄດ້ຢູ່.
ເວີຍ ເຜັດແຮງ.
ຕ້ອງດີນິດໜ້ອຍ ໄວ້ ຕ້ອງດີນິດໜ້ອຍເດ້.
ເລື່ອງປະກອບໄມ່ໃສ່
ປະຕູໄຟ ຜູ້ເຝົ້າສວນຜູ້ເກົ່າ.
ໃສ່
ເອີ
ມັນໃສ່ຫວາ
ບາງສ່ວນນະ.
ເຝົ້າສວນຜູ້ເກົ່າ.
ເອົາໄອ້ອັນນະ ປະຕູໃສ່ມາບໍ່? ເງິນ 800,000.
ໃສ່ມາ ເອົາແລ້ວ ປະຕູໃສ່ກໍຍັງເອົາແລ້ວ ປະຕູໃສ່ອີກ ອາຍມັນຕື່ມມາ.
ນ້ອງຂໍສ່ວນ
ກໍສະເໜີມາວ່າຂຶ້ນ
ໃນບ້ານສະເໜີ.
ອາຍລະບໍ່ຊິ
<laughs>
ເອົາໄດ້ໃຄ
ນີ້ດິ ໄປນີ້ກ່ອນ.
ແລງຈະຫາຢູ່ແລ້ວ.
ເວີຍ
ໄວ້
ກິນຢາກະເພາະຕັດໄປໂລດແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ມັນຊິຍາກຫຍັງ.
ແລ້ວໜັກບໍ່?
ເອົາມືມາເອົາ. ຕາຍ ໝົດເລີຍ. ເຜັດບໍ່ເຜັດນີ້?
เออแมวเออหมากินลองบ่
เออ จาง
ลองเออหมากินมือตอบหมาไปได้เลย
จังได๋เนาะมันก็บ่กินหรอ
สุดท้ายก็หมด สองห่อสิได้นี่ ทำอิดไว้สิกินผู้เดียวให้มันหมด
สองห่อนี่นะ
เออ
หลายๆ ใช่ปะ
สองห่อ
ห่อเด้อ
จักลืมเหรอ
ปลาให้มิด ปลาให้มิด
เจ้าเนี่ยกินไปบ่อนทานผักที่ลุ่มพุ่น แทนที่ไว้บ่อนนั่นกองทานนั่นก่อนยังบ่ว่าติ
บ่แม่นข่อย
บ่แม่นเจ้ามีหยัง
มันสม อันนั้น สมเนียง เนียงไปกิน
แล้วมันก็บ่แม่นอยู่เนาะ
เอาไว้เท่านี้หมดนะปลา
อ่ะ
จับมา แซ่บเลย เลยน้ำแข็ง บ่มา มาบ่ได้บ่
ก็ยังพาไปได้
แข็ง เอ๊ะ ไว้บ้านมันเย็นมันก็แข็ง
เอาไปไว้ทางเทิง
ทางเทิง
โอ้ย เว้าหยังบ่ออก เผ็ด
นี่แหละ ตอนนี้นี่สิออกไปซอกซื้อยาดีกระเพาะไว้ก่อนเนาะ ข้อยสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ โอ้ ตาย ปากสั่น เว้าหยังกะผิดไปหมดเลย
เผ็ดแฮงนะทุกคนเนาะ คลิปนี้ลงทุนกินเผ็ดให้ทุกคนเบิ่ง
มันจะบ่เก่งแล้วเนาะ มันก็บ่เก่งแล้วเนาะ
เก่งกะอย่า บ่ไหว
เผ็ดๆ เลย
ฝากทุกคนกดติดตามให้เด้อ กดติดตามให้แน่ เพราะว่าเฮาก็เผ็ดแฮงเนาะ
บ่ไหวละ จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ บ๊ายบาย อย่าลืมไปกดติดตามเด้อ บ๊ายบาย
อะไร